สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะทุกบ่ายวันพุธและบ่ายวันเสาร์ต้องเจอเจอกับน้องน้ำเสรีไทยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้น้องน้ำอยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องจะน้องน้ำจะพามาดูนะคะ กระบะแต่งซิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะคะ หรือว่า Revo นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ร้านเรานะคะ โอเค ตั้งใจดูให้ดีนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วห้ามกดเลื่อนผ่านค่ะ กดดูให้จบคลิปนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่คันแรกนะคะกับ Isuzu D-Max นะคะ โอเคนะจริงๆแล้วอย่างที่น้องน้ำแจ้งไปนะคะ ทางร้านเรานะคะ มีทั้งในส่วนของ Isuzu นะคะ แล้วก็ Toyota นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ มีให้เลือกทั้งสองแบบเลยนะคะในส่วนของ Isuzu นะคะ ก็มีในส่วนของสีขาวนะคะ สียอดนิยมแล้วก็สีดำนะคะ สียอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Isuzu คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะในส่วนของ Isuzu นะคะ D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วน ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในราคา สี่แสน นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ มาในโฉมหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ เป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ พร้อมกับนี่ไฟหน้าแบบใหม่นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ที ซี ศูนย์ห้า นะคะ นี่นะคะ เป็นแม็กสีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ นี่จัดเต็มแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ผ่าแล้วตัวนี้นะคะ นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่สีขาวทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายนะคะ กันชนหลังนะคะ กล้องหลังนะคะ คันนี้จัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ ดี ดี ไอ นะคะ Blue Power Green นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบว่ารุ่นใหม่นะคะ เป็นดีไซน์สวยใหม่นะคะ สวยดุดันนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ในส่วนของตัวแคปนะคะ เปิดได้นะคะ ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำมาเปิดให้ดูนี่นะคะ คันนี้ภายในคือเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ด้านหลังเป็นเบาะหนังอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ นี่ใหม่เอี่ยมไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ จอใหญ่นะคะ ทัชสบายได้ถึง แปด นิ้วเลยนะคะ ในส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์นะคะ แบบ ธรรมดานะคะ นี่เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะคะ มีปุ่มปรับแอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงสำหรับปีคันนี้นะคะ นี่นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะ โอเค ช่องแอร์นะคะ นี่นะคะ ปรับได้นะคะ ปรับกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนิดนึงนะคะ ดึงกันนิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ไม่มีเอ่อ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังเป็นรูกลมสวยแบบนี้เลยทุกเม็ดนะคะ แล้วที่ร้านเรานะคะ เสรีไทยต้องบอกเลยนะคะว่าการันตีทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูในส่วนของ อ่า Revo อีกนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota อีก เดี๋ยวน้องน้ำบอกราคาอีกนิดนึงกับรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เนาะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี สิบแปด นะ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เช่นกันนะคะ อ่า ตัวถัดมานี่นะคะ ดูตัวนี้ต่อเลยนะคะ ในส่วนของ Revo นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Revo นะคะ สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัว J นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะมาในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เป็นโฉมหน้าแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดวงไฟสวยมากเลยนะคะ อ่า มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ นี่ เป็นล้อแบบนี้นะคะ มาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูแคปข้างในกันนะคะ แคปด้านในนะคะ ตัวนี้เปิดได้ถึง เก้าสิบ องศานะคะ ด้านหลังนะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ เวียนหัวนิดนึงนะ ใครดูแบบว่า YouTube น้องน้ำประจำก็จะรู้ว่าเป็นเอ่อ YouTube ที่เวียนหัวนิดหนึ่ง เนื่องจากว่า <laughs> หมุนรอบตัวเองนะคะ โอเค เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เนาะ ใหม่เอี่ยมไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวน้องน้ำให้ดูเลขไมล์นิดนึง โอเค ไมล์หนึ่งแสนนะคะ ห้าพัน กิโลเมตรนะคะ โอเค นะ พวงมาลัยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นเพลงนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีปุ่มช่องปรับแอร์นะคะ คือร้านเรานะคะ ขึ้นชื่อว่าเสรีไทยรถสวยนะคะ แน่นอนค่ะก็คือในส่วนของรถนะคะ สวยทุกคันนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ ยังไงอ่ะแบบมีตำหนิมีริ้วรอยเงี้ยอืม แทบจะไม่มีนะคะ มีน้อยมาก อาจจะเป็นแบบขีดข่วนนิดหน่อยอะไรเงี้ย โดยรวมคือสวยทุกคันนะ ไหนๆพาดูแล้วก็เดินดูไปในทุกๆคันเลยนะ นะนี่ คันนี้ก็สวยนะคะอ่าคันนี้ก็เป็นเอ่อ Toyota Revo นะคะ ก็ในส่วนของ Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นในตัวในส่วนของตัว Entry นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่หน้าแบบเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ นี่เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้อ่ะ คันข้างๆก็เหมือนกันค่ะ คันข้างๆนี่ก็เป็นปี ในส่วนของปี ยี่สิบสอง นะคะ เป็นในส่วนของ Revo นะคะอ่า Smart Cab เช่นเดียวกันค่ะ สองจุดสี่ นะคะ Entry นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะ ใครที่แบบว่าอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ น้องน้ำแนะนำว่าเข้ามาดูได้นะ ที่ร้านเรานะคะ อยู่บริเวณสาขาสี่แยกตาปานนะคะ ในส่วนของด้านนี้ ร้านอ่ะคือกว้างมาก จะพาเดินดูทุกคันนี่ก็คงใช้เวลาเป็นวันหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ารถที่เนี่ยมีเยอะมากนะ คือวันนี้ หัวข้อที่น้องน้ำจะพามารีวิวก็คือในส่วนของกระบะแคปนะคะ เป็นในส่วนของเอ่อ Isuzu D-Max กับเอ่อ Toyota Revo นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากมายนะคะ นอกจากกระบะแคปแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของรถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะคะ ในส่วนของ Fortuner นะคะ ที่เราเห็นด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ Mu X ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ สี่ประตูนะคะอ่าสี่ประตูก็มีนะคะ ในส่วนของสี่ประตูทั้งเกียร์ทั้งขับสองนะคะ ทั้งขับสี่นะคะ ในส่วนของเกียร์เอ่อโฟร์นะคะ ก็มีนะคะ มีให้เลือกนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถตู้ก็มีนะคะ ที่ร้านนะคะ ก็จะมีในส่วนของรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ ที่เรามีจำหน่ายอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของรถตู้นะคะ Venturi นะคะ ตัวนี้ทั้งสองตัวนะคะ รถตู้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดีเซลนะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ ทั้งสอง สองแบบเลยนะคะ เอ่อ จะรีวิว เพลินไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร โอเค ถ้าใครติดตามช่องน้องน้ำประจำก็จะรู้ว่าน้องน้ำก็จะพูดไปเพลินๆนะคะ ให้คนดูดูไปเพลินๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทนะคะ หรือทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ ทักใต้คลิปได้เลยนะคะ สอบถามได้ทุกคันนะ นอกเหนือจากที่น้องน้ำรีวิว หรือว่าคันที่น้องน้ำเคยรีวิวมาแล้วก็สามารถทักมาถามกันได้นะคะ ขอแค่คุณนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจน รายได้ที่ชัดเจนนะคะ มีประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ คุณฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยบอกเลยนะคะ ใครที่สอบถามฟรีดาวน์ได้ไหมอาชีพไหนนะคะ ก็ทักมาถามก่อนได้นะคะ ว่าทำอาชีพอะไรนะคะ แบบนี้ผ่อนได้ไหมผ่อนเดือนเท่าไหร่นะคะ ก็น้องน้ำฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนิดหนึ่งนะคะ ฟังจบแล้วชอบคันไหนอย่าลืมทักแชทมาบอกน้องน้ำนะคะ น้องน้ำขออนุญาตแจ้งโปรนิดนึงนะคะสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ Big Summer Sale
Two thousand twenty four.
นะคะ อย่างที่บอกเนาะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโล ขับฟรียาวๆไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน ท่านใดสนใจนะคะ โทรเบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ค่ะ และแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามไว้น้องน้ำด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าจะมาเจอรถคันไหนน้องน้ำรีวิวอะไรนะคะ วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ